เรียนคณะกรรมการทุกท่าน และผู้มีเกียรติที่เคารพ กับผม นายวรวุฒิอินทัศน์นักเรียนโรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิมจังหวัดนครสวรรค์ รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันการกล่าวสุนทรพจน์ ภายใต้หัวข้อเรื่อง วัฒนธรรมสุจริตนำไทยให้พ้นภัย จะดีแค่ไหน ถ้าประเทศไทยไร้ซึ่งปัญหาการทุจริต จะดีแค่ไหน ถ้าคนไทยทุกคนรักษาวัฒนธรรมสุจริตได้อย่างยั่งยืนคำถามเหล่านี้คงจะเป็นผลึกอยู่ในใจคนไทยหลาย ๆ คน เพราะประเทศไทยหรือราชอาณาจักรไทยที่เราเรียกกันว่าสยามประเทศนั้น เป็นรัฐชาติที่มีอาณาเขตกว้างขวาง เปรียบเสมือนต้นราชพฤกษ์ขนาดใหญ่ ที่แตกใบแผ่กิ่งก้าน เจริญงอกงามด้วยวัฒนธรรมอันงดงามถึง 6 กิ่ง แต่ละกิ่งประกอบไปด้วย ภาคเหนือ ตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันตก กลาง ตะวันออก และใต้ ต้นราชพฤกษ์ต้นนี้แตกดอกออกผล กลายเป็นเมล็ดที่เจริญเติบโตมากกว่า 66 ล้านต้น บางต้นอยู่ในบริบทที่ดี เพราะได้รับวัฒนธรรมอันดีงาม และความเอาใจใส่ ก็จะแตกกิ่งก้านเจริญงอกงามด้วยความมั่นคง แต่บางต้นนั้นกลับแตกระแหงกระท่อนกระแท่น โดนทิ่มแทงด้วยวัชพืช และการทุจริตคอร์รัปชัน กัดกินจนถึงแก่นรากแก้ว และรอวันที่จะเฉาตายลงในที่สุด เพราะไม่ได้รับวัฒนธรรมที่เป็นภูมิคุ้มกัน ดังประเทศไทยในปัจจุบันณขณะนี้ ทั่วปฐพีกลืนกินไปด้วยการเอารัดเอาเปรียบ ผืนดินทาทาบไปด้วยกลิ่นอายคอร์รัปชัน แม้ว่าหน่วยงานรัฐบาลและหน่วยงานต่างๆ จะมีการจัดการต่อต้านการทุจริตมาอย่างต่อเนื่องหลายทศวรรษ ทั้งยังกำหนดให้วันที่ 6 กันยายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านการคอร์รัปชันสากล มีการจัดกิจกรรมรณรงค์การต่อต้านการทุจริตซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันยังคงมีข่าวเกี่ยวกับการทุจริตอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการทุจริตในระดับสถานศึกษา อย่างการโกงค่าอาหารกลางวันของนักเรียน และการเบิกงบประมาณที่ไม่โปร่งใส แสดงให้เห็นถึงปัญหาของการทุจริตและคอร์รัปชันที่ฝังรากอย่างลึกอยู่ในสังคมไทย ด้วยเหตุเพราะมนุษย์ของเรามีความไม่รู้จักพอ ไม่ปรารถนาใจตนให้เข้ากับขนาดของเงิน แต่มักจะปรับขนาดของเงินให้เท่ากับขนาดของใจตนอยู่เสมอ ดังนั้นสิ่งที่เราพึงกระทำคือพึงระลึกว่าประเทศชาติก็เปรียบเสมือนตัวบ้าน วัฒนธรรมก็เปรียบเสมือนหลังคา ชาวประชาก็เปรียบเสมือนพื้นบ้าน เมื่อใดที่หลังคามีรอยรั่วรอยร้าว พื้นบ้านย่อมตากแดด ตากฝน จนตัวบ้านผุพังทลาย ประชาชนไม่ได้เกิดมาเพื่อรองรับสิ่งที่ถาโถม ให้แบกรับทุกสิ่ง ดังนั้นหากเรามีวัฒนธรรมนำประเทศ ผนวกกับคนไทยทุกคนมีความสุจริต ใจซื่อ มือสะอาด ประเทศชาติย่อมเจริญรุ่งเรือง และปิดรอยรั่วรอยร้าวตรงนั้นไว้ได้ เริ่มจากการปลูกฝังในสถาบันครอบครัว โดยมีผู้ปกครองประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี อบรม ให้ข้อคิด ให้กำลังใจบุตรหลานอยู่สม่ำเสมอ นำมาปฏิบัติตนในสถานศึกษา ยกตัวอย่างเช่น โครงการธนาคารความดีของโรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิม เป็นโครงการที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีความซื่อสัตย์สุจริตทำความดี โดยไม่หวังผลตอบแทน ดังนั้นหากเรามีวัฒนธรรมสุจริต ประเทศชาติของเราจะเจริญรุ่งเรือง ประเทศชาติของเราจะเจริญรุ่งเรือง เริ่มจากการที่เราไม่ทุจริต ไม่ปฏิบัติหรือส่งเสริมการทุจริตคอร์รัปชัน หากพบเห็นการทุจริตคอร์รัปชัน ให้แจ้งเบาะแสไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หากเราร่วมมือร่วมใจกันปฏิบัติอย่างแข็งขัน วัฒนธรรมสุจริตจะฝังรากอย่างลึกลงสู่สังคมไทย อย่างมั่นคง นำพาให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรือง และในท้ายที่สุดนี้ ต้นราชพฤกษ์ทุกต้นนั้น ย่อมถูกดูแลเอาใจใส่ และเสริมใยอาหารที่เป็นภูมิคุ้มกัน นำพาให้ประเทศเจริญก้าวหน้า เปรียบได้ดังวัฒนธรรมสุจริตที่นำไทยให้พ้นภัย วัฒนธรรมแดนสยาม งานพิสุทธิ์ รวมต้านทุจริตชน ให้โปร่งใส ดำรงตนสัตย์ซื่อสมชื่อไทย ทำดงไว้บ้านเมืองกระเดื่องงาม สวัสดีครับ